สวัสดี ทุกคนนะครับที่ อยู่ที่ร้านวินเทจโอ้ก็มีเรือออกมาด้วย เอาใหม่ สวัสดีทุกคนนะครับที่มาอยู่กับพวกเราที่ร้านวินเทจนะฮะวันนี้ก็ ตั้งใจมามาก ติดอยู่ที่ สนามบิน ถึงสามชั่วโมง ถ้าไม่รักกันจริงนี่ไม่รอขนาดนี้นะครับเนี่ย ก็เรา เดี๋ยวเรายังไม่ได้แนะนำดีนะ ก็พวกเรา Singular ครับจากโซนี่มิวสิกครับ คน คน หน้าตาหล่อๆคนนี้นะครับชื่อชื่อว่ามาร์คนะครับ สวัสดีครับผมทุกคน แล้วก็คนนี้นะฮะขาดไม่ได้ครับพี่คริสครับผม ก็ พี่คริสคือคือเขาเมาหรือแต่งตัวครับที่กรี๊ดกันเสียงดังขนาดนี้หรือว่าเขาเขาชื่นชอบหรือยังไง อ๋อชื่นชอบนะชื่นชอบโอเคครับก็เรา เราห่างหายจากการเล่นไลฟ์ไป นานมาก มากๆนะครับก็ ไป ไปเป็น brand ambassador มา โฆษณาได้ไหมอ่ะ เราเราไม่พูดแล้วกันเนาะ แต่ว่า เราเราเป็น brand ambassador ของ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 ยี่ห้ออะไรครับ อะไรนะ ไปทีพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออนั่นแหละฮะก็ตามนั้นก็ซื้อใช้กันได้นะครับ ครับก็ สองขวดแล้ว ทำหกแล้วนะ โอเคครับก็ ทุกคนก็ รอมานานนะครับก็เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า